คนนี่เขาเฮ็ดยางนี่เนาะเขาห้อยอันนี้เพื่ออเพื่อความสวยงามหรือว่าเขาห้อยเฮ็ดยางเนาะอันนี้นะสร้างเฮ็ดสร้างเป็นโอ้มันงามเลยทุกคนเ่ยห้อยตั้งแต่ตั้งแต่งบะมีนอนเ่ยเรวจะเข้าข้างในเลยก็เข้ากระชีห้อยอีกป้านนี่นะอยู่ทางเข้าลาดชดัมรีเดือนนี่นะทางเข้าเอ่อบ <Columbus> ิ๊กซีนะทุกคนข <ๆ S 2> ออภัทยน่ะวอาพิทเมื่อกี้นี่ย ขา้าวบิ๊กซีลาชดำรีเนี่ยข้าห้อยแบบไม่ต้องเต่งต้องเต่งเลยงามอยู่ดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุคนน้องวันนี้มาพบพอกับซอสาวลาวอุดมใสอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องวันนี้ซอสแรกอายุนี่เนาะมาพาทุกคนมารับส้มบรรยากาศแถวลาดดำรีเนาะถนนลาดดำรีแถวนี้เนาะ ตอนกลางเว้นเนาะตอนบ่ายโมงบ่ายสองพี่น้องเลยคนบางทางไลยเนาะวงนี้ก็จะเป็นสถานที่มองเข้ามานั่งท่ารถเมล์เนาะทุกคนมามเพื่อสิไปเดินทางไปเนาะเนี่ยเห็นบอกป้ายรถเมล์นะมองท่ารถเขา้าของคนไทยนะ่มีที่นั่งให้เรียบร้อยเนาะทุกคนมีที่นั่งให้ยังบ่พอเนาะทุกคนมีทีวีให้เบิ่งเรียบร้อยเนาะทุกคน เน่มีมองเบิ้งว่ารถมันไปฮอใไซแล้วมันยังจักหนาที่สิมาฮอดมองเฮาอยู่เนี่ยรงนี้แหละสะดวกสบมุงหลังคาให้เรียบร้อยพี่นอ้องมีกล้องวงจรติดพร้อมให้ด้วยเนะเาะปลอดภนะัยเนาะทุกคนนะสะดวกสบายพี่น้องมา,าแล้วคนทำความสะอาดกับสิมากวาดแบบน,นี้แหละทุกคน โอ้อากาศท่อนๆเนี่ยเขากวาดเนาะนี่เห็นบอกขยะบอกค่อยมีบ้านใดเขากวาดนี่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเดี๋ยวเท้าเบิ่งว่ารถมันสิมาสายได้ก่อนเนาะมันเคียนยู่้อนว่าเนี่ยวนึ่งซามกับอ่าซามแปดมันยังสองนาทีเนาะสีฮอดนะ่นเอง ันนี้เขาเบิ้งเนะาะจั่อยมันก็นมาฮอดนอะสถานที่ท่ารถมีของประเทศไทยเนาะบอกเลยเลยว่าคนลร้แห้งมาท่านเ,น,เน,นี่ยนะนีก็คือสิ่งที่สะดวกสบายที่สุดในแห่สร้างความอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนาะภหยนักต่อเที่ยวพวกท่ารถเมีกัยังเห็ดลังคาบักไงแล้วก็เห็ดติบทีวีน้ำ ให้เบิ่งว่าเส้นทางมันทอดไส้เลีวเนาะรถเดียวสินั่งเนี่ยมันมีเลขเลขอันนี้ไปทางนั่นเลขอันนั้นไปทางนี้เนี่ยเขียนระบุไว้เรียบร้อยค่ะว่าตรงย่าน,นเขาสิไปพิษหรือว่าลงทางเนาะเนี่ยรถไส้เจนพวกมากนอดนะไม่ได้คล้อง็าพากันขึ้นมาแล้วมันนี้นะ เจ็ดหกมาหนี้นะใส่เจ็ดหกมาหอดแล้วเดี๋ยวบอกคนทำความสะอาดกับหอนกับหอนพี่น้องเลยฝนนะมักวาดวาดถนนหุนทางวาด ทางคนเดินนะอีกอย่างแถวนี้มันกะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวค่อ,ขอ,ขอนข้างไล่เนาะเนี่ยเขากะซีทำความสะอาด24ชั่วโมงราวว่าจะเป็นกลางคืนก็มีอีกกะหนึ่งกลางเว้นก็มีอีกกะหนึ่งเนี่ยมีไล่กะเนาะสลับกันไปสลับกันมาเพื่อทำความสะอาดให้มันดูสวยสดงดงามเนาะของถนนหรือว่าคองสถานที่นะ ใาสา่54มาแล้วพี่น้องไปทางได้อันนั่นข้างหน้าเขานี้รางนี้ก็จีเป็นห้างเซนทันเวอร์พี่น้องอ่ะตรงข้ามฟองพุ่นกันไล่คือกันรถมีไปนะคนท่ารถามีไล่กัน ติดรถสามลอ้อเนาะรถสามลอ้อมันมาจอดครับลูกค้าบ่โอ้ยติดรถสามล้อเนี่ยใส่ยานใส่ชิบซ้ำพี่น้องเยมากเลยคันว่าจะน้อยชาวไร่กับที่นั่งรถชิบซ้ำเนี่ยละเมื่อนะกับรถเกจีเนาะชาวไร่กับอันนั้นกับไปทางของเต้เนาะ นึ่งสามกับเจ็ดเจ็ดสี่ไปหางของตอัวเองคุณชีวีชีวนะีง่าตั้งสลัมทะเลอ,อ,อยู่คนนึงเห็นบหมรูปแบบรูปแบบยี่สิบทีบบบ่ชั่วโมงเลยขเขาปิดนะเป็นรถทับบ้านเข้านะไปตามถนนทุนทางขับรถขับลอกยังได้เบิ้งอ่ีวีเนาะพี่น้องสะดวกสบายนะ เบิ่งโฆษณาไปเพิเ่อนๆนะซัมมอลเบ,บิ่งทีวีแล้วล่ะอันนั้นกระใสสองสองศูนย์สี่ไปทางใดเนาะอันนั้นนะใช่เดีวยว,วมักความสะดวกเรียบแบบไว้เร็วดีทันใจนะคะสามล้อนะเนาะพี่เนว ส้ำล่อไว้จนอีกว่กว่าซ้ำลอกอะมอไซนะ่ะทุกคนมอไซนี่ทันใจแน่นอนเพราะว่ารถมันว่ติดเลยมันติดแค่ไฟแดงจนซ้ำล้อเนี่ยค่ะเออยังติดข้างๆมันยังไปบ่ได้นะเพราะว่ามอไซน์โอ้โหทันใจแน่นอนมอไซนะ่ะ สามรอมันก็บ่ยอมไปนะเพราะว่ารถเมฆเขากับที่ไปมันยังบ่ไปนะขัดใจคนขับรถเมฆมาแล้วต่อๆกันเลยไปที่ไปทางได้ก็ค่อยเดินทางพอดไปนอบน้อย ประมาณนี้แหละทุกคนคลิปนี้นะม,มีอย่างไรนอะสากอะไรก็ชิคโอยจบคลิปเพียบสัมมีเดอรทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นยเด้อครับสบายดี